การพนันเป็นอบายมุขที่จะนำไปสู่ความเสื่อมของชีวิต แต่คนจำนวนไม่น้อยที่ยังหลงไหลหมกมุ่นอยู่กับมันอย่างไม่ลืมหูลืมตา นั่นก็เพราะความโลภที่มากเกินเหตุ ไม่อยากลงแรงกระทำอะไรมาก ชอบลงทุนน้อย แต่ได้กำไรมาก แต่ในขณะเดียวกัน ความเสี่ยงก็มากตามมาด้วย คนที่เล่นการพนันส่วนใหญ่จึงมักจะเสียมากกว่าได้ ซ้ำร้ายบางคนต้องกู้หนี้ยืมสิน บางคนก็ต้องกลายเป็นคนลักขโมย เป็นคนขี้โกหกหลอกลวงตามมา ในที่สุดชีวิตก็จมอยู่กับวังวนแห่งความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากสามีติดการพนัน ภรรยาอยากให้เลิกก็คงยาก ติดการพนันแล้วจะแก้ไขอย่างไร อยู่ที่คนติดว่าต้องการใช้ชีวิตอย่างประมาทหรือเปล่า โดยแม่ชีทศพรท่านให้ข้อคิดไว้ว่า เป็นเพราะความว่าง ความไม่รับผิดชอบ หลายคนมีการศึกษา แต่คิดว่าเล่นการพนัน หาเงินได้ง่ายกว่าการทำงาน ทำให้เกิดคำว่าผีพนัน คงเป็นกรรมอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา เพราะมีจิตที่ตกหล่นอยู่ในอบายภูมิ หรือติดอบายมุข สามีไม่ได้ทุกข์เลยที่ติดการพนัน คนที่ทุกข์คือภรรยาที่เขียนคำถามนี้ส่งมา เพราะกลัวว่าอนาคตจะไม่มี เพราะไม่มีเงินเก็บ ถ้าทุกข์ว่าสามีจะเลิกเล่นพนันเมื่อไหร่ เขาคงไม่มีทางเลิก ถ้าคิดว่าสามีติดการพนันจนเลิกเล่นไม่ได้ ก็คิดว่าสามีไปทำมาหากินกับการพนันก็จบ ให้อาศัยสามีเป็นครูบาอาจารย์ คิดว่าทำยังไงที่จะไม่ทะเลาะกัน ไม่โกรธและเกรี้ยวกราดใส่กัน ความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเรา ถ้าเราสร้างมันขึ้นมา ความสุขในครอบครัวจะเกิดขึ้นได้ด้วยคำพูดของเรา แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญ กรณีต่อไปนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เห็นอำนาจของกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา เรื่องมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งชื่อสิทธิกร เป็นคนกรุงเทพ ฐานะครอบครัวนับว่าดีพอสมควร มีกินมีใช้ ไม่เคยอดอยาก แต่ก็เป็นธรรมดาของคนทั่วไปที่มักจะไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เป็นอยู่ จึงดิ้นรนขวนขวายหาสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา สิทธิกรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีลักษณะเช่นเดียวกันนี้ การอยากร่ำอยากรวยเพิ่มมากขึ้นเป็นเรื่องปกติของปุถุชนคนธรรมดาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าวิธีการแสวงหาให้ได้สิ่งที่ตนต้องการนั้น มันควรอยู่แต่ในทางที่ถูกต้องดีงามเท่านั้น หากแสวงหาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง ไม่ดีไม่งาม แทนที่จะได้ก็จะเสียมากกว่า หรือได้มาแล้วก็จะต้องทุกข์ใจในภายหลัง สิทธิกรมีเงินอยู่หลายแสนบาท แต่ไม่พอใจกับความเป็นอยู่ของตัวเอง เขาต้องการจะมีเงินมากขึ้น จึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองนั้นร่ำรวยกว่าเดิม เขาได้ไปปรึกษากับหลายคนว่าจะลงทุนอะไรดี จึงได้กำไรมากที่สุด แต่สุดท้ายก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงทุนทำอะไร อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนของสิทธิกรชื่อสมหมายบังเอิญมาเจอกัน สมหมายนั้นเป็นนักพนันตัวยงอยู่แล้ว เมื่อได้พบเจอกับสิทธิกรจึงชักชวนให้สิทธิกรไปเล่นการพนันกับเขา โดยอ้างถึงความเป็นไปได้ที่จะได้กำไรมากที่สุด เพราะเชื่อมั่นว่าตนเองมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการพนัน และการพนันนั้นจะสามารถทำให้เงินที่มีอยู่ไม่กี่แสนบาทนั้น กลายเป็นเงินหลายล้านขึ้นมาได้ในทันที พอสิทธิกรได้ยินเช่นนั้น ดวงตาจึงลุกโพลงขึ้นมาทันที ไฟแห่งความโลภที่มีอยู่ในจิตใจได้ลุกโหมขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความโลภมาบดบังดวงตา ปัญญาก็ย่อมไม่เกิดขึ้น สิทธิกรไม่เคยคิดถึงผลเสียที่จะตามมาแต่ประการใดเลย คิดเพียงอย่างเดียวว่าในเวลาไม่นานนี้ ตนเองจะต้องร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน สมหมายได้พาสิทธิกรไปที่บ่อนการพนันและแนะวิธีการเล่นต่างๆ ตอนแรกๆเขาก็ไม่กล้าเล่นอะไรมาก แค่ลองดูนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ซึ่งก็ได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดา แต่เมื่อเล่นไปเล่นมา สิทธิกรก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น และใจใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สิทธิกรเล่นการพนันอย่างนั้นต่อเนื่องกันเรื่อยมา จนกระทั่งติดและกลายเป็นนิสัย วันไหนไม่ได้เข้าบ่อนพนันจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที นิสัยนักพนันนี้เป็นกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เป็นการสั่งสมอุปนิสัยที่ไม่ดีให้กับตนเอง แต่เขาไม่เคยรู้สึกเลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ดีอย่างไร เพราะมันทำให้เขาได้เงินมาอย่างง่ายดาย พอสิทธิกรเริ่มหน้ามืดตามัวอยู่กับการพนันแล้วไม่ว่าอะไรก็ใจกล้าได้ทั้งนั้นไม่นานเขาก็เสียการพนันจนหมดตัวจึงไปหยิบยืมเงินจากเพื่อนมาอีก200,000เพื่อจะกลับมาเอาทุนคืนให้ได้แต่ก็เหมือนบาปซ้ำกรรมซัดที่ยิ่งอยากจะได้มากก็ยิ่งเสียมากพอเอาทุนคืนไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนแสวงหามาให้ได้เขาจึงเอาโฉนดบ้านไปจำนองเพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันแต่สุดท้ายเขาก็หมดตัวไม่เหลืออะไรอยู่ในมือแม้แต่บาทเดียว เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเช่นนั้นความเครียดจึงเกิดขึ้นทันทีเมื่อกลับถึงบ้านก็ทะเลาะเบาะแว้งกับภรรยาซึ่งในที่สุดทั้งสองก็ต้องแยกทางกันและบ้านก็ต้องถูกยึดไป สิทธิกรจึงกลายเป็นคนไม่มีบ้านอยู่จึงไปพึ่งพาเพื่อนคนไหนก็ไม่ได้ชีวิตของเขาในช่วงนี้จึงดำมืดไม่เห็นทางออกต้องเผชิญกับปัญหามากมายหนี้เพื่อนก็ยังใช้ไม่หมดข้าวก็ไม่มีจะกินครอบครัวที่เคยอยู่กันอย่างอบอุ่นก็ตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาด เมื่อความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตจิตใจก็ไม่สงบการแก้ปัญหาจึงเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นเขาคิดวางแผนที่จะไปปล้นร้านทองหลายครั้งแต่ยังไม่กล้าได้แต่พยายามคิดหาวิธีทางต่างๆที่จะให้ได้เงินมาแบบง่ายดายแต่เมื่อเขาไม่เคยสั่งสมกรรมดีไว้ความคิดชั่วต่างๆก็เข้ามาในสมองทันทีนั่นก็คือเขาต้องขโมยเงินเพราะไม่มีทางอื่นที่จะได้เงินง่ายและรวดเร็วอย่างนี้อีกแล้ว สิทธิกรวางแผนที่จะขโมยเงินในบ้านหลังหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะร่ำรวยเมื่อสบโอกาสเหมาะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่เขาจึงได้แอบลงมืองัดบ้านและขโมยข้าวของเงินทองมากมายแต่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้างเพราะขณะที่เขากำลังย่องออกมานั้นบังเอิญเจ้าของบ้านกลับมาเห็นพอดีจึงคว้าไม้ไล่ตีพร้อมกับตะโกนให้คนช่วยจับขโมยด้วย สิทธิกรถูกรุมจับและถูกเจ้าของบ้านทุบตีแบบไม่ยั้งเพราะความโกรธที่ถูกขโมยทรัพย์สินสิทธิกรได้แต่ร้องขอชีวิตและใช้แขนรับท่อนไม้ที่กระหน่ำตีลงมาอย่างหนัก จนกระทั่งแขนของเขาหักเจ้าของบ้านตีจนหมดแรงจึงเลิกและจับเขาส่งตำรวจ สิทธิกรได้พบกับความทุกข์อีกครั้งเมื่อต้องตกอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บแขนหักและติดคุกแต่ก็นับว่าโชคดีที่ยังไม่ตายในระหว่างที่อยู่ในคุกนั้นเขามีโอกาสได้ฟังธรรมจากอนุศาสนาจารย์บ้างจากพระที่เข้าไปแสดงธรรมในคุกบ้างทำให้เขาได้สติกลับคืนมาพร้อมทั้งระลึกถึงกรรมต่างๆที่เขาได้เคยกระทำไว้ซึ่งทำให้เขารู้ว่า สิ่งที่เขาได้รับทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเองทั้งสิ้น หากเขาไม่โลภจนเกินเหตุ ชีวิตก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ความโลภ ความโกรธ ความหลงที่มีมากจนเกินไป มักจะบดบังปัญญาของเราไม่ให้มองเห็นความผิดชอบชั่วดีทั้งหลาย หากรู้จักวิธีที่จะควบคุมกิเลสเหล่านั้นให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ก็จะไม่ทำให้ชีวิตของเราเดือดร้อน หรือว่าหากจะให้ดี ก็ต้องพยายามกำจัดมันให้น้อยลง จนกระทั่งไม่เหลืออยู่เลย แต่สำหรับคนธรรมดาสามัญทั่วไปแล้ว การจะกระทำได้อย่างนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เพียงควบคุมไม่ให้มันมากจนเกินไป ก็นับว่าเป็นประโยชน์แก่ชีวิตมากแล้ว ขอขอบคุณที่มาจากหนังสือธรรมลีลา ฉบับที่ 26 พฤษภาคม 2554 โดยมาลาวชิโร